โอเค ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมแฟนเองนะครับ นี่คือ Cyber Hunter Funny Moment นะครับ ก่อนที่เข้าสู่เกมนะครับ ผมมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะครับ คือ ข่าวดีคือตอนนี้ผมได้ Season Pass ถึงเลเวลเกินร้อยแล้วเกินหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ นะซึ่งความคืบหน้าในตอนนี้ก็ สะสมจิ๊กซอว์ได้ไปถึงเก้าร้อยสี่สิบนั่นเองครับ ส่วน Pass ก็เป็นเลเวล สามร้อยหกสิบ กว่า สามร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ อีกสองเลเวลก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบ ครับ และที่สำคัญคือ supply ผมที่ผมสุ่มก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้สุ่มไปตั้ง สิบเอ็ด ชิ้น ซึ่งของส่วนใหญ่ที่สุ่มได้เป็นของระดับม่วงหมดเลยครับ นั่นหมายความว่าของระดับม่วงเหลือแค่ชิ้นเดียวนะครับ นั่นเอง ส่วนที่เหลือจะเป็นของระดับทองหมดเลยนะครับ ซึ่งโอกาสที่ได้ของชิ้นใหม่มี เอ ที วี Skin Win Red Buster Upgrade Coin Fit Over the Dragon Gate Skin Roy Black Gold ซึ่งผมมี skin บอร์ด Black Gold ด้วย ถ้าได้ อันนี้มาเนี่ยถือว่า ครบสมบูรณ์เท่ไปอีกแบบ แต่สิ่งที่ผม ผมไม่ ไม่ค่อยอยากได้คือ skin นี้ ผมถามข้อหนึ่ง เอามาเพื่ออะไรเนี่ย ทั้งทั้งที่ผมได้แล้ว หลายคนสงสัยว่ามันได้แล้วจริงเหรอ ใช่ครับ มันได้แล้วจริง พาไปดู นี่ครับ skin ผมได้มาแล้ว เนี่ย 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 skin เนี่ยผมได้แล้ว แล้วจะออกเพื่ออะไรเนี่ย และที่ peak กว่านั้นคือในมอก็มีตู้สุ่ม skin ปืนอีกอ่ะ คือ คือ คือไม่ต้องออกก็ได้แล้วมั้งแบบเนี้ย ดู อันตู้นี้ก็มี เห็นคุณบ่นแบบนี้ก็เยอะนะ แต่ว่า สี่ชิ้นใหม่นอกจาก skin แล้วมันจะมีอีกสามชิ้นก็คือ อันนี้ครับ skin รถ เออ พูดถึง skin นี้เหมือนมันหนังในตำนานเรื่องหนึ่งอะ คุณผู้ชมน่าจะรู้ skin Stellar Journey และ skin board for Story เหมือนสเก็ตบอร์ดมากกว่า แล้วก็มี skin ญี่ปุ่นด้วย แต่ผม ไม่ได้สักที ช่างมันแต่สิ่งที่ผมสนใจคือสามอย่างนี้ หนึ่ง สอง และสาม โดยเฉพาะอันเนี้ย ถ้าได้อันเนี้ย ถือว่า คุ้มแล้ว ของบางชิ้นน่ะ อ่ะ ถ้าพลาดใน season pass เอาผมไม่ว่า แต่ของบางชิ้นมาจากสุ่มที่ที่กำลังสื่อตอนเนี้ย ตอนเนี้ย ที่ผมเห็นเมื่อเห็นเมื่อกี้อ่ะ มัน มันไม่น่าจะออกนะ เอาจริง โอเค Battle Royale ก่อนดีกว่า นะครับ นั่นคือข่าวดีนะครับ แต่ข่าวร้ายนะครับคือ ผู้เล่นผมบางคนที่ผมรู้จักนี่ก็ถูกแบนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ แล้วก็ ผู้เล่นที่เคยเล่นมานานแล้วก็ เลิกเล่นไปเลย หรือไม่ก็ไปเล่นเกมอื่นไปแล้วนะครับ ผมไม่บอกว่าใครนะครับ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตอนนี้ครับผม ขอไปไปเล่นโซโล่กันดีกว่า โอเค มาถึงตรงนี้ก็มา มาไกลละ แต่บางคนเนี่ย ไปเล่นเกมอื่นเลยก็มี ผมดูก่อนว่ามีใครเล่นหรือเปล่านะ พอดีว่าวันนี้ อาจจะ พูดน้อยๆหน่อยเพราะว่า ช่วงนี้ผมอาจไม่ค่อยสบาย คัดจมูกนะ ไม่ไม่ถึงขั้นเป็นหวัดหรอกนะครับไม่ต้องเป็นห่วง ยังสบายดีอยู่นะครับ แต่ว่า จะให้ตัวเองพักร่างกายแป๊บหนึ่ง นะช่วงสองสามวันนี้ไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่าหายไปไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ มีงานที่ทำเยอะแยะนะครับ ทั้งงานบ้าน งานที่ผมทำอีกแล้วก็ หนังสือโปรแกรมหนังสืออย่างอื่นที่ไม่ใช่โปรแกรมแต่เกี่ยว หรือถ้าพูดได้ง่ายคือเป็นหนังสือที่ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็มีเยอะนะครับ ครับ ไหนๆแล้วผมก็นั่งคิดตัดสินใจอยู่ว่าเอ้ยจะ live stream เล่นแบบโซโล่ดีไหมเพราะว่า เพราะว่าผมถนัดด้านนี้มากกว่า เอาจริงๆนะผมถนัดด้านนี้มากกว่าเพราะว่า คือ คือเนื่องด้วยว่าผมผมเล่นกับเพื่อนหลายคนแล้วไงแต่ทีนี้บางคนแบบ ไม่ว่างสักที อ้าวนู่นนะนี่บอกว่าไม่ว่าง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 ตลอดเลยอะคือ บางคนแบบ อ้างอย่างนั้นจริงๆคือแบบว่าเฮ้ยโทษทีนะฉันไม่ว่างเลยอะไรเงี้ยแต่พอดูอีกทีอ้าว หักมุมซะงั้นน่ะ ผมไม่เอ่ยว่าใครแต่ที่แน่มี มีเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ครับยังไงก็ ผมก็ไม่ว่าอยู่แล้วเรื่องแบบนี้เพราะว่ามัน มันมันเป็นเรื่องที่ ตรงเวลายากมาก และอีกอย่างหนึ่งคือบางคนเลิกเล่นไปเลยก็มี โอเค มันไม่มันไม่สามารถบังคับใคร มาเล่นในเวลาเราเราต้องการได้อะ ตามที่ผมต้องการได้มันมันยากอันนี้อันนี้ผมยอมรับเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ ที่ผม ไม่ให้อภัยคือ คือ คือตัวเองอ่ะ คือตัวเขาเองอ่ะเขา มีผมเป็นเพื่อนไง แต่ เขาคนนั้นนะไม่เคยชวนผมมาเล่นไง แล้วก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ แล้วแล้วมีผมเป็นเพื่อนในใน list เอาไว้ทำ เพื่ออะไร ทั้งที่ เล่นมานานแล้วนะแต่ไม่ได้เล่นเกมกันบ่อยไม่ได้เล่นกันนานแล้วก็ลองสักชวนดู คือก่อนก่อนที่ผมบันทึกเทปนี้นะผมเคยชวนเพื่อนสองสามคนมาแล้ว ปรากฏว่า ไม่ได้ตอบสนอง หรือแม้แต่ ชวนคนทุกที่ ที่อยากจะเล่นน่ะ ถูกปฏิเสธเฉย และให้ผมสันนิษฐานต่อไปเลยว่าที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่า อยากจะคุยอย่างเดียวหรือเปล่า และสันนิษฐานอีก อีกอันนึงคือ ไม่อยากเล่นโหมดโซโล่ไม่กล้าเล่นซะมากกว่า คือ อันเนี้ย น่ากลัว แต่มันเป็นอย่างนั้นจริง แต่ไม่เรียกว่าน่ากลัวขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามัน มันไม่ว่าอย่างเดียวคือ มันสิ่งนี้ที่เรียกว่า เราไม่สามารถที่จะผมไม่สามารถที่จะ คาดเดาใครใครบางคนได้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะทีเดียว มันไม่ใช่อย่างที่ผมคาดก็ได้ นะครับ <sighs> โอเค ถึงไหนละ เมื่อกี้ลืมเข้าวงไปแล้ว ขณะอธิบายผมก็เข้าวงไปด้วยนั่นเองครับ จริงๆตอนนี้ก็ กำลังคิดสคริปต์อยู่ว่า ทำสกู๊ปพิเศษ กี่ตอน นะครับเพราะว่า อย่างที่ผมทำในแฟนเพจนะครับว่าผมจะทำสกู๊ปพิเศษโปรเจกต์ ไว้นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ที่ผมอยากจะทำแต่แต่ไม่ได้ทำสักงั้นนะครับ นี่ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ โอเคไหนมาดูหน่อยซิว่าอยู่ตรงไหนกัน แต่ผมยังสงสัยว่าเขามีปืนอยากให้ใช้แต่ทำไม ไม่มีคนใช้หรือว่า ใช้ไม่เป็น อย่างนี้รู้ว่าแต่ถ้าถ้าถามผมว่ามันมันทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ผมตอบไปเลยว่า มันเริ่มช้า และ มีแล้วนะ ไม่ค่อยนิยมเล่นนะ ซึ่งไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ คุณลองเห็นด้วยตาตัวตัวคุณเองแล้วกัน แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง โอเค ข้ามน้ำข้ามทะเลมา ว่าจะข้ามแล้ว เอาไปเลย เอาไปเลย มาให้ซุ่ม มาไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงเลยอ่ะ ไป จริงๆถามผมว่าเปิดกล้องได้ไหมก็ได้อยู่นะ แต่ว่า มันมองไม่เห็นแค่นั้นเอง คือ คือกล้องผมที่ใช้อยู่นี่มันมันก็สว่างจริงแต่ว่ามันสว่างไม่มาก คือเป็นเป็นกล้องที่ ที่ใช้มานานแล้ว แล้วก็เป็นกล้องที่ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่ามันมันมองไม่เห็นแค่นั้นเอง โอเค โอ้โหเดคอสเตอร์เหมือนกันเลย เอาไป นี่แน่ นี่ โอเค โอเค มีใครอีกไหม มา โอ้ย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  โอ้โห โดนระเบิดปุ้มตายเลย โอเค เดี๋ยว ดูคนนี้ก่อน ว่าเป็นยังไง โอ้มีหน้าแหละกรอบสามหมวดสาม โอเคเก็ตเลยตอนนี้ นะครับ โอเคได้อะไรมา โอเค เยี่ยม แจ๋ว ได้ skin ปืนโอเคไม่น่ามีปัญหา มา skin ปืนใหม่ที่เราได้มา แบบนี้ครับ อ่า skin ปืน Conflict Over the Dragon's Gate Red Buster Upgrade Paint ถ้ามีคำว่า Upgrade Paint หมายความว่า skin เนี้ยมันจะมี Upgrade Paint แบบแตกต่างสิ้นเชิงอยากรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปครับไปดู นี่ครับ ซึ่งเพิ่งได้ skin เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ส่วนเดลต้าก็ได้ skin ตาม mission นั่นเองครับ ซึ่ง Red Buster กับ Delta ตอนนี้เลเวลเลเวลหกเท่ากันนะครับ ซึ่ง ถ้าเอาตามจริงผมว่าผมอัปเกรด Delta ก่อนเพราะ เพราะผมต้องทำตาม quest สิ่งนี้ คืออัปเกรด skin ของ หรือก็คืออัปเกรด Weapon Factory ครับ ถ้าพูดภาษาไทยคืออัปเกรด อาวุธเอลต้าให้ถึงเลเวลแปด ซึ่งอย่างที่ว่าเมื่อกี้นะครับตอนนี้เดลต้าถึงเลเวลแปดแล้ว เอ้ยไม่ใช่เลเวลไม่ใช่เลเวลแปดเลเวลหกนะครับ นั่นหมายความว่าอีกสองเลเวลอ่ะอาจจะไปถึงเลเวลแปด ก็เป็นได้ ซึ่งของที่ได้ก็คือชิ้นส่วนเอาอาวุธอัปเกรด แบบปืนไรเฟิลนะครับ สองร้อยชิ้น ถามว่าเอาไว้ใช้อะไรก็อัปเกรดปืนนี่แหละ หลังจากอัปเกรดเดลต้าเสร็จปุ๊บ ผมจะอัปเกรด Red Buster ต่อเลย นะครับ ในอนาคตนะครับ ผมกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจ <laughs> ผมมาผิดโซนไกลเลยอะ โอเคมาดูก่อนว่าเส้นทางเครื่องบินที่บินผ่านนี้คืออะไร โอเค ดูเหมือนว่าจะไปบินผ่านชายหาดนะครับ แล้วก็ตรงวอยแลนด์ แต่ผมคาดว่าสองแห่งนี้ มีคนลงเยอะแน่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปทางนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ พอดี บินยังไม่ถึง <laughs> โอเค นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีการ cast เกมใหม่ นะครับ เป็นเกมที่คล้ายๆกับ Fortnite นะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่ามีคนรู้จักหรือเปล่านะ หรือไม่แน่อาจจะเป็น Fortnite จริงๆก็ได้นะครับยังไงก็รอติดตามต่อไปแล้วกันนะครับ ไปดีกว่า ไป อ้อฝากถึงคุณผู้ชมที่ใช้งาน TikTok ด้วยนะครับ ผมก็มี Account TikTok ของผมด้วย แต่ว่า อย่าติดตามผมเลยเพราะว่าผม ไม่ได้ ทำบน TikTok บ่อยนะ เพราะว่ามัน มันเป็นเรื่องที่ ไม่จำเป็นสำหรับผมเท่าไหร่ เพราะว่า ผมเห็นหลายคลิปแล้วแบบ โอเค ถ้าคลิปที่อะไรสร้างสรรค์ด้วยตัวเองนะผมว่าไม่มีปัญหาแต่ แต่ถ้าเจอแบบนี้นะ แบบ แบบ ฉายหนังอะไรเงี้ย ผมไม่เอาด้วยหรอก ผมผมยืนยันเลยว่าผมไม่เอาด้วย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่เป็นละเมิดลิขสิทธิ์ เออ อันนี้ อันนี้เป็น เป็นปัญหาอยู่นะ แต่ว่า แต่ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันบางทีอะ โอเค หาก่อนเด็กบัสเซอร์อยู่ไหน มีแต่เดลต้าทั้งนั้นน่ะ มีแต่เดลต้าทั้งนั้นเลยอะ เอาสโคปหกซะด้วย อ้าว งานโง่ฉัน โอเค มีสโคปสองอยู่ โอ้ สงสัยต้องใช้เดลต้าสินะ โอเค ไม่เป็นไร <coughs> โอ้ย อย่า อย่า อย่าค้างนะ ไม่เอา เดี๋ยวแผ่นสุดขึ้นมานี่มีปัญหาเลยอะ อันนี้มีแต่ สงสัยต้องใช้เดลต้าแล้วแหละแบบนี้ มา แล้วก็เปลี่ยนเป็น sniper หน่อย ถ้าถามว่ามีคนใช้ปืนใหญ่ไหม มันก็มีแต่มันมีน้อยถึงน้อยมาก โอเค เยี่ยม มาอีกแล้วเหรอ เอาไปเลย นี่ไง ไม่มีปืนเบรกบัสเตอร์เลยอะ ปืนใหญ่สโคปไม่ได้ลืม โอ้ เล่นมาตั้งนาน ยังลืมกันอีก ไม่ใช่แล้ว อะไรของคุณเนี่ย มาไม่สู้ไม่เสียงเลย ไม่มีละ ไป รีบออกจากที่นี่กัน เดี๋ยวก่อนที่วงวงบีบ ไม่ใช่วงวงดนตรีนะ พาม <laughs> เล่นเพื่ออะไรเนี่ยเราเนี่ย โอเค ซึมไปหน่อย ไม่ใช่ซึมไปหน่อยแหละซึมไปเยอะเลยแหละแบบนั้น
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
อ๋อเดี๋ยวนี้ใครรู้ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่เราเล่นซ่อนซ่อนแอบกันเหรอ ถึงถึงไม่โผล่หน้าให้เห็นตัวสักคนเลย เออจริงแฮะ โอเค โอเคโอเคโอเค เอาละเหลือสามคน โอเค ช้าไว้ช้าไว้ช้าไว้ โอเค มา นั่นไง เอาละ หวัดดีจ้า เหลือแกคนเดียวนะ โอเค ไป เรารีบออกจากที่นี่กัน ปิดกับปิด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 เร็วเร็วเร็วโอเค โอเค เขาน่าจะรู้แล้วแหละว่าผมอยู่ตรงไหนแต่ เราต้องรีบออกจากที่นี่กัน เฮ้ยเดี๋ยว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 โอเค โอเค มา ไอ้รู้สึกว่าอยู่ตรงไหน โอเค ไม่แกหรือฉันนี่อะไรที่ที่ที่ใจท้ายที่หนึ่งกันชิงชัยแห่งความเป็นหนึ่งกันมา ใคร <laughs> แกไม่เจอเราจะจะอยู่ข้างบน <laughs> เอาสิเอาสิ มา ไอ้ ยา ยาไม่เอา ชิปศูนย์ ไม่เอาไอ้ โอ้ย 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 นี่ถ้าไม่ค้างนี่คงได้ที่หนึ่งแล้วนะครับ เออ ลุ้นแล้วใจจริงๆ เออ